สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาใน อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้า สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนันหรือสายด่วนปิดด่วนค่ะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ วันนี้นะคะมาในราคาเดียว องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะ เป็นพระร่วงเนื้อชินสนิมแดงค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ พระร่วงเนื้อชินสนิมแดง เก่าๆสวยๆแบบนี้ สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาท นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเนื้ออะไรนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือเปล่า ไม่แน่ใจเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ องค์ใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาท เนี่ยนะคะ สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ ไม่ทราบพิมพ์ หลวงปู่ทวดไม่ทราบพิมพ์ เลี่ยมกรอบวินเทจเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบวินเทจเก่าๆหนาๆแบบนี้เลยค่ะ กันน้ำได้นะคะ พี่ๆค่ะ กันน้ำได้ค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะ องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์หนึ่งพันนะคะ พี่ๆค่ะ หลวงปู่ทวดไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เลี่ยมกรอบวินเทจกันน้ำได้ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการ อ่า เป็นหลวง หลวงปู่ทวดนะคะ แบบนี้เลย เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์นี้เลยนะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ เป็นการเลี่ยมวินเทจแบบนี้เลย เก่าๆ กันน้ำได้ค่ะ เลี่ยมหนาๆเลยนะคะ หลวงปู่ทวด สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาท ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นพระรูปหล่อพระสังกัจจายนะคะ เป็นพระสังกัจจายแบบนี้เลย อันนี้องค์ใหญ่นะคะ องค์นี้องค์ใหญ่นะ เป็นพระรูปหล่อแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆตามสภาพเลยค่ะพี่ๆ เก่าๆตามสภาพแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ ใต้ฐาน สวยๆเก่าๆตามสภาพเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท เก่าๆมันๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิม เลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้ค่ะ ตัวเลี่ยมกรอบนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลย หนาๆเลยค่ะ หนาๆเลย เป็นการเลี่ยมหนาๆเลย เนี่ยนะคะ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท พระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ สามร้อยบาท นี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะพี่ๆ พระเนื้อผงเลี่ยมกรอบวินเทจแบบนี้เลย พระเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบที่ค่ะ เลี่ยมกรอบวินเทจแบบนี้เลย กันน้ำได้นะคะ กันน้ำได้ เป็นพระเนื้อผงนะคะ กันน้ำได้ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูล เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ เป็นเลี่ยมสามห่วงแบบนี้เลยค่ะ เปิดหน้าเปิดหลังเก่าๆตามสภาพเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงปีสองสี่แปดสี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อคงปีสองสี่แปดสี่ เลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเก่าๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ วัดสะพานสูง เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแบบนี้ค่ะ เป็นการเลี่ยมวินเทจนะคะ กันน้ำได้ค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีค่ะ เลี่ยมพลาสติกนะคะ กันน้ำได้ค่ะ หนาๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆแบบนี้ มาพร้อมกรอบแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกรอบด้านหลังตันแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเหรียญใบเสมาหลวงปู่เอี่ยม มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะคะ ด้านหลัง มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีค่ะ สามร้อยนะคะ นี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อไปค่ะ ไม่ทราบปีสร้าง เลี่ยมกรอบวิน อ่า กรอบสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ กรอบพลาสติกสีน้ำตาลแบบนี้เลย กันน้ำได้นะคะ เป็นพระรูปหล่อเลี่ยมกันน้ำได้ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นพระกิ่ง พระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะ เก่าๆตามสภาพเลยนะคะ ไม่มีเสียงกิ่งค่ะ เป็นพระกิ่งแบบนี้นะ ไม่มีเสียงกิ่งค่ะ สวยๆมันๆเลยนะคะ สภาพใช้ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหมากทุยค่ะ ลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลย หมากทุยนะคะ ลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลย สวยๆเก่าๆเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จวันนี้น้องได้พระสมเด็จองค์เปลือยๆมาสององค์นะคะ เริ่มจากพระสมเด็จรายการที่หนึ่งค่ะ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้นะคะ รักล่อนๆทองล่อนๆแบบนี้เลย เนื้อพระหนึกๆเลยนะคะ สวยๆเก่าๆตามนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยค่ะพี่ๆค่ะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท พระสมเด็จองค์ที่สองนะคะ เป็นการลงรักแบบนี้เลย สวยๆสภาพดีนะคะ เป็นการลงรักแบบนี้เลย สวยๆสภาพดีค่ะ สมเด็จรายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ องค์นี้เป็นพระไม่ทราบที่ค่ะ เป็นเนื้อโลหะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เก่าๆตามสภาพเลยนะคะ เก่าๆตามสภาพเลย ใต้ฐานตัดช่อแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบที่ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบที่ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นพระรูปหล่อนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นหลวงพ่อเงินไม่ทราบที่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะ มีสายสิญจน์มัดมาแบบนี้เลยนะ ด้านหลังเป็นปีพศ เอ่อ ด้านหลังเป็นปีพศ สองห้าหนึ่งเก้านะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งเก้า มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำค่ะพี่ๆค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ องค์นี้นะคะ ได้มาเดิมๆแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องจะแกะให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะแกะให้ดูเลย มาแบบเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตแกะให้ดูนะคะ แกะแบบมาพร้อม มาพร้อมแบบซีลซองแบบนี้เลยนะ แกะให้ดูกันเลยนะ มาพร้อมซองแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆ แกะให้ดูกันเลย องค์นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ องค์นี้ มาพร้อมตัวหนังสือค่ะ เขาบอกว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่นะคะ ปีสองสี่เก้าเจ็ดค่ะ เป็นปีสองสี่เก้าเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดแบบนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงนะคะ เนื้อผงเนื้อว่านแบบนี้นะคะ เป็นพระเนื้อว่านแบบนี้เลย เก่าๆตามสภาพเลยค่ะพี่ๆค่ะ มาพร้อมซองเมื่อกี้แกะซองให้ดูกันเลยนะ ได้สภาพมาแบบเดิมๆแบบนี้เลย ไปเดิมๆแบบนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทมาพร้อมซองแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมซองแบบนี้เลยนะ อันนี้น้องเพิ่งแกะให้ดูกันเลยนะคะ มาพร้อมซองแบบนี้ไปแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆขา สามร้อยบาท อ้าวใส่ยังไงล่ะเนี่ย นี่นะคะ มาแบบเดิมๆแบบนี้เลยนะ ไปแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมซองแบบนี้ไปแบบนี้นะ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตค่ะ แบบนี้เลย พระกิ่งอุปคุต เก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะ สามร้อยบาทจัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่ม สามร้อยนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญหล่อ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ค่ะ ด้านหน้าเก่าๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวด พิมพ์เตารีดนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเก่าๆตามสภาพเลยนะคะ ขึ้นคราบเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหลังเรียบค่ะ ด้านหลัง นี่นะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดสามร้อยบาทค่ะ นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไป เป็นเหรียญหล่อใบเสมาค่ะ ของหลวงพ่อไปแบบนี้นะคะ เขียวๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ตามสภาพเลยนะคะ เขียวๆเก่าๆแบบนี้เลย มาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เป็นเหรียญใบเสมาปีสองสี่เจ็ดแปดค่ะ เหรียญหลวงพ่อไปใบเสมาแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญกลมนะคะ เหรียญกลมใหญ่ๆ เหรียญจุฬาลงกรณ์เก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขียนว่าสยามรัฐค่ะ เหรียญหนึ่งบาทนะคะ ด้านหลังเขียนว่าสยามรัฐ เป็นเหรียญบาทใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมๆค่ะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเนื้อโลหะค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเนื้อโลหะแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยนะคะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อนุ้ยนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตะค่ะ เก่าๆเลยนะคะ เหรียญหลวงปู่โตะ ด้านหลังเป็นยันค่ะ เขียนปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆขา สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ แบบนี้เลย สภาพใช้นะคะ สภาพใช้นะคะ ใต้ฐานเป็นการเทหล่อแบบนี้เลยนะคะ เป็นการเทหล่อแบบนี้เลยใต้ฐาน สวยๆเก่าๆสภาพใช้นะคะ หลวงพ่อเงิน สามร้อยค่ะ สามร้อย รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่ค่ะ แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระรูปหล่อไม่ทราบที่ค่ะ แบบนี้เลยนะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ เก่าๆเลยค่ะ เก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆสภาพใช้แบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปแล้วนะคะ รายการสุดท้ายนะ มาพร้อมซอง มาพร้อมถุงแบบนี้เลย เขียนว่าวัดละหารไร่นะคะ เขียนว่าวัดละหารไร่ มาพร้อมถุงผ้าแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะแกะให้ชมกันเลยนะคะ แกะให้ชมกันเลย มาพร้อมซองแบบนี้นะคะ นี่นะ มาพร้อมถุงผ้าเลยนะคะ แกะให้ชมกันพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่าน้องก็เพิ่งได้มายังไม่ได้ดูเลยนะคะ องค์พระอะไร อ๋อ เป็นพระกิ่งค่ะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพระกิ่งของหลวงปู่ทิมค่ะ แบบนี้เลยนะคะ มีเสียงกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่ง เนี่ยนะคะ พระกิ่งหลวงปู่ทิมมาพร้อมถุงผ้าแบบนี้เลยนะ มาพร้อมถุงผ้าแบบนี้เลยนะคะ พระกิ่งหลวงปู่ทิม ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐานมีโค้ดนะคะ ใต้ฐานมีโค้ด นี่นะคะ มาพร้อมถุงผ้าแบบนี้เลย สามร้อยนะคะ สามร้อย นี่นะคะ สามร้อยบาท มาพร้อมซองพร้อมพร้อมถุงผ้าเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ถุงเหมือนถุงยาเลยนะคะ องค์นี้ นี่นะคะ มาพร้อมถุงแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ มาพร้อมถุงแบบนี้เลยนะคะ สามร้อย บาทนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ